นี่คือเฮลิคอปเตอร์ ไอ เอ เอฟ เอส เอ สามหนึ่งหก บี อาร์ เอ ทรี ฮาเซทักของกองทัพอินเดียที่ปลอมตัวเป็นช้างถูกสร้างขึ้นในทศวรรษที่ เจ็ดสิบ สิ่งที่น่าสนใจก็คือเฮลิคอปเตอร์ดัดแปลงลำนี้ถูกทำด้วยมือโดยช่างตัดเสื้อ ลำตัวของช้างรวมทั้งลำตัวและขาทำจากผ้าหลากสี ผ้าเหล่านี้ถูกเย็บเข้าด้วยกันอย่างพิถีพิถัน ใช้เวลาผลิตประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ มีหลายแหล่งข่าวกล่าวว่าเครื่องบินรูปช้างเหล่านี้ปรากฏอย่างเป็นทางการในอินเดียในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยกองทัพอากาศของอินเดียที่ต้องออกแบบเฮลิคอปเตอร์เป็นรูปช้างให้เหตุผลว่าเนื่องจากชาวฮินดูมีความเชื่อว่าช้างมีพลังอำนาจทำให้ข้าศึกเกรงกลัวได้ และเพิ่มโชคให้กับสนามรบ แต่หลังจากติดตั้งได้ไม่นานก็ต้องถอดออก เพราะผ้ารูปช้างที่คลุมเฮลิคอปเตอร์อยู่ไปบดบังวิสัยทัศน์ของนักบินครับ หมากรุกและมวยสากลเป็นกีฬาคนละประเภทกัน แต่มันก็สามารถเอามารวมอยู่ด้วยกันได้ทุกคนจะเชื่อกันไหมครับ มวยหมากรุกกีฬาสุดแปลกนี้เกิดขึ้นครั้งแรกในปี สองพันสาม ที่กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีครับ กีฬาชนิดนี้เติบโตอย่างรวดเร็ว และได้จัดทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์โลกขึ้นในปีเดียวกัน ที่กรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ โดยแชมป์โลกคนแรกชื่อว่าอีเปลูปิก หลังจากเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ในยกที่ สิบเอ็ด ของการแข่งขัน เนื่องจากคู่แข่งใช้เวลาในการคำนวณหมากรุกเกินเวลาครับ กติกาของมวยหมากรุกแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด ยก โดยแบ่งเป็นหมากรุก หก ยกและมวยสากล ห้า ยก โดยการแข่งขันจะเริ่มต้นในเกมหมากรุกเป็นยกแรก จากนั้นในยกที่ สอง จะเป็นการแข่งขันชกมวยและสลับกันไปมาเรื่อยๆจนกว่าการแข่งขันจะจบครับ การตัดสินหาผู้ชนะมีหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นน็อกคู่ต่อสู้บนเวทีมวย หรือรู้คาดคู่แข่งบนกระดานหมากรุก หรือคู่ต่อสู้ใช้เวลาในการคำนวณหมากรุกเกินเวลาครับ กติกาและข้อบังคับที่เข้มข้นส่งผลให้มาตรฐานของมวยหมากรุกมีการพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่นานนักมวยหมากรุกก็กลายเป็นกีฬาที่เล่นกันอย่างแพร่หลายไปทั่วโลกครับ ใครจะไปรู้ว่าการรีดผ้าสามารถแข่งเป็นกีฬาได้ด้วย แต่นี่ไม่ใช่การรีดผ้าแบบธรรมดานะครับ แต่มันคือการรีดผ้าแบบผาดโผน แถมจัดอย่างจริงจังและมีชิงแชมป์โลกด้วยครับ เกมรีดผ้าสุดโหดนี้ถือกำเนิดขึ้นมาในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด โดยฟิลซอเป็นคนคิดค้นเกมพิลึกนี้ขึ้นมาครับ โดยเขาทำงานอยู่ที่โรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าในเมืองลิสเตอร์ประเทศอังกฤษ ด้วยความเบื่อหน่ายเขาจึงตัดสินใจไปยังเทือกเขาแห่งหนึ่ง พร้อมกับเอาเตารีดและกระดานรองรีดผ้าไปด้วย และได้พบกับเหล่านักไต่เขาชาวเยอรมัน ที่สนใจการรีดผ้าแบบผาดโผนนี้ จึงช่วยกันสร้างเกมนี้ขึ้นมาอย่างจริงจัง จนในที่สุดกีฬารีดผ้าแบบสุดโหดนี้ได้แพร่หลายไปยังหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกครับสำหรับการสร้างแชมป์นั้นต้องนำเอาเตารีดและที่รองรีดผ้าจริง ๆ ปีนขึ้นไปรีดผ้าบนยอดเขาสูง ๆ และจะมีการถ่ายทอดสดขณะสร้างสถิติชิงแชมป์โลก นอกจากการสร้างสถิติบนยอดเขาแล้ว ก็ยังมีการรีดผ้าโหดๆแบบอื่นไม่แพ้กันเลยครับ เช่นรีดผ้าบนหลังวัวหลังแกะกระทั่งดำดิ่งลงไปรีดผ้าในใต้น้ำหรือไม่ก็ขี่จักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ไปแล้วก็รีดผ้าไปครับ ตลอดจนมีการรีดผ้าแบบประหลาดๆและอีกมากมายจนเต็มไปหมดเลยครับ ครอบครัวนี้คือครอบครัวที่ถูกสาปครับ ลายนิ้วมือถือว่าเป็นลักษณะเฉพาะตัวที่สามารถระบุตัวตนของคุณได้ แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณเกิดมาไม่มีรอยนิ้วมือ มันอาจจะเป็นผลดีต่ออาชญากร แต่สำหรับคนธรรมดามันคือคำสาปที่ทำให้ใช้ชีวิตยากขึ้นกว่าเดิมครับ ตลอดหลายชั่วอายุคนที่ผ่านมาผู้ชายในตระกูลซาเกอร์ ในประเทศบังกลาเทศต่างเกิดมาโดยไม่มีรอยนิ้วมือ ซึ่งมันกลายเป็นปัญหาใหญ่มากๆครับ ตัวอย่างเช่น พวกเขาไม่สามารถสอบใบขับขี่ได้เนื่องจากพวกเขาไม่มีรอยนิ้วมือครับ นอกจากนั้นการไปซื้อซิมการ์ดมือถือก็ยังคงเป็นปัญหา เนื่องจากการซื้อซิมการ์ดในบังกลาเทศนั้นจำเป็นต้องใช้ลายนิ้วมือ เพื่อเชื่อมโยงเข้ากับฐานข้อมูลของประชากรของประเทศ ซึ่งปัจจุบันพวกเขาได้ใช้ซิมการ์ดที่ซื้อโดยชื่อแม่ของพวกเขาครับ ปัจจุบันทางการแพทย์ยังไม่ทราบสาเหตุของโรคนี้อย่างแน่ชัด เพราะมีไม่กี่คนบนโลกนี้เท่านั้นที่เกิดมาพร้อมกับภาวะนี้ แต่โชคยังดีที่พวกเขาสามารถทำบัตรประชาชนได้ครับ โดยยืนยันผ่านใบรับรองแพทย์ด้วยการสแกนม่านตาครับ นี่คือเด็กน้อยชาวอินเดียที่ถูกพบอาศัยอยู่กับฝูงหมาป่า และนี่คือที่มาของเมาคลีในชีวิตจริงครับ มันคือเรื่องราวของเด็กชายดีนาซานิชา หรือเด็กหมาป่าแห่งอินเดีย ที่มีชีวิตอยู่จริงในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า เพราะเขาถูกเลี้ยงด้วยหมาป่าจริงๆครับ แต่เรื่องราวของเขากลับไม่สนุกและตื่นเต้น เหมือนดังในนิยายที่เราเคยได้ยินมาครับ เรื่องราวของซานิชาเริ่มต้นในปี หนึ่งแปดเจ็ดสอง เมื่อกลุ่มของนายพรานในป่าพบกับเด็กชายที่คลานสี่ขา และอยู่ในฝูงของหมาป่าที่กำลังกลับไปที่รัง เด็กชายคนนี้น่าจะมีอายุประมาณ หก ปีเท่านั้น นายพรานจึงนำตัวเด็กหมาป่ากลับไปที่บ้านเด็กกำพร้า และเด็กคนนั้นถูกตั้งชื่อว่าดีนาซานิชาครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขามันช่างแตกต่างจากคนอื่นเพราะเขาไม่สามารถเข้าสังคมได้เลยครับ เขาไม่เคยเรียนรู้การพูดภาษามนุษย์ได้เลยสักครั้ง แม้จะเรียนรู้การเดินสองขาได้ แต่เขาก็ไม่สนใจที่จะใส่เสื้อเหมือนคนปกติ และไม่ยอมกินอาหารปรุงสุกเลยครับ ถึงแม้จะเริ่มตัวเป็นผู้ใหญ่แต่เขาก็สูงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรเท่านั้นครับ ซานิชาเสียชีวิตลงด้วยวัยเพียง ยี่สิบเก้า ปี ด้วยโรควัณโรคเมื่อปี หนึ่งแปดเก้าห้า จนปิดตำนานลงกับเด็กชายที่ถูกเลี้ยงด้วยหมาป่าครับเด็กชายสามขวบคนนี้ได้หายตัวไปอย่างลึกลับในป่าสองวัน และถูกพบในสภาพอันน่าขนลุกครับ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสอง หนูน้อยไรเกอร์ได้หายตัวไปในป่าอย่างปริศนาครับ ในขณะที่กำลังเล่นกับสุนัขที่หน้าบ้านในเมืองทอยในรัฐมอนทานา หลังจากที่พ่อของเขาเดินเข้าไปในบ้านเพียงแป๊บเดียวเท่านั้นครับ หลังจากออกตามหาอยู่สองชั่วโมงพ่อแม่ของไรเกอร์ก็ตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจและได้มีการจัดตั้งทีมค้นหาทันทีครับ โดยผู้คนในเมืองได้ช่วยกันออกค้นหาเด็กชายอีกแรง แต่โชคไม่ดีนักที่สภาพอากาศไม่เป็นใจเนื่องจากมีพายุฝนฟ้าคะนอง รวมไปถึงอุณหภูมิที่ต่ำกว่า สี่ องศาครับ หลังจากผ่านไปหนึ่งคืนก็ไม่มีการพบร่องรอยของเด็กชายแม้แต่น้อย และวันต่อมาคู่รักคู่หนึ่งก็ได้พบกับไรเกอร์ในห้องเก็บของเล็กๆของพวกเขาที่ตั้งอยู่หลังบ้าน แน่นอนว่าเด็กชายสามขวบอยู่ที่นั่นตามลำพังด้วยสภาพอันน่าขนลุกท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็น โดยอยู่ห่างจากจุดที่เด็กน้อยหายตัวไป สามจุดแปด กิโลเมตรครับ โดยไรเกอร์เล่าว่าถูกล่อลวงความสนใจจากใครบางคน แต่ก็ไม่ชัดเจนว่าเด็กหมายถึงใคร จากคำบอกเล่านี้ยิ่งทำให้ดูน่าขนลุกเลยครับ ในปัจจุบันหนูน้อยไรเกอร์เวฟกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงและมีความสุขดีครับ มีหลายคนที่เชื่อความฝันตัวเองจนเก็บมาอินในชีวิตจริง แต่จะมีสักกี่คนที่ลงทุนลงแรงเพื่อความฝันของตัวเองแบบนี้ครับ นี่คือเรื่องราวของคุณตาชาวบราซิลวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีที่ฝันว่ามีทองคำอยู่ใต้บ้านของเขาครับ และสิ่งที่เขาต้องทำก็คือขุดเพื่อให้ได้มันมา นอกจากนั้นเขายังเล่าเรื่องความฝันให้กับเพื่อนบ้าน และยังสามารถโน้มน้าวใจให้ชายเพื่อนบ้านเข้ามาขุดดินได้ด้วย แต่โชคร้ายที่คุณตาตกลงไปในหลุมที่ลึกถึง สี่สิบ เมตรในขณะที่กำลังปีนขึ้นมาข้างบน ตามคำกล่าวของเพื่อนบ้านที่มาช่วยคุณตาขุดหลุมได้อ้างว่า ชายชราพยายามวิทน้ำออกจากหลุม และโคลนที่ก้นหลุมออกแต่ก็พลาดตกลงไป เขาพยายามดึงคุณตาขึ้นมาแต่ก็ไม่เป็นผลครับ เมื่อผ่านไปหลายชั่วโมงและทีมกู้ภัยมาถึงก็พบกับร่างที่ไร้วิญญาณของคุณตาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และหลังจากตรวจสอบหลุมดังกล่าว เจ้าหน้าที่ก็ต้องตกตะลึงที่คุณตาสามารถขุดหลุมได้ลึกขนาดนี้ ด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงมาก และมีความลึกเทียบเท่ากับอาคารสูง สิบสาม ชั้นเลยครับ พวกเขาควรจะมีอุปกรณ์ที่มืออาชีพกว่านี้ในการขุดบ่อดังกล่าว แต่สิ่งที่เจ้าหน้าที่พบก็คือเครื่องขุดดินขั้นพื้นฐานทั่วไปเท่านั้นครับนักวิทย์คนนี้ติดคุกฟรี สิบ เดือนหลังจาก เอ ไอ ระบุว่าเขาหน้าเหมือนกับคนร้ายครับ นี่คือเรื่องราวของอเล็กซานเดอร์ สเวนคอฟ นักอุทกวิทยาชาวรัสเซียที่ถูกจับกุมหลัง เอ ไอ ระบุว่าใบหน้าของเขาตรงกับภาพสเก็ตของคนร้ายที่ถูกวาดไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนครับ แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือใบหน้าของเขามีความตรงกันกับภาพสเก็ตเพียงแค่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น หลังจากถูกระบุว่าเป็นผู้ก่อเหตุฆาตกรรมในกรุงมอสโกเมื่อเดือนสิงหาคมในปี สองพันสอง และอีกหลายๆคดีครับ แต่ศาลก็ไม่สนใจคำโต้แย้งของพยานคนอื่นที่บอกว่าสเวนคอฟอยู่กับพวกเขาในช่วงเวลาดังกล่าว โดยผู้สมรู้ร่วมคิดในคดีนี้ได้ชี้ตัวผู้ก่อเหตุว่าเป็นสเวนคอฟ และเขาอ้างว่าจำเลยเป็นคนไร้บ้านเช่นเดียวกับเขา เป็นคนดื่มและสูบบุหรี่จัดและมีรอยสักครับ แต่ประเด็นคือสเวนคอฟเป็นคนไม่กินเหล้าและไม่สูบบุหรี่เพราะมีปัญหาทางปอด ไม่เคยเป็นคนไร้บ้านและเขาก็ไม่เคยมีรอยสักครับ แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้สนใจพยานทางฝั่งเขาเลย และถูกบังคับให้เขียนคำรับสารภาพ จนต้องใช้เวลาอยู่ในเรือนจำนานถึง สิบ เดือนเลยครับ เรื่องนี้เป็นข่าวดังมากในรัสเซียจนมีการรณรงค์ให้ปล่อยตัวเขา และต่อมาเขาก็ได้รับการประกันตัว แต่อย่างไรก็ตามข้อกล่าวหาของเขาก็ยังไม่ถูกเพิกถอนออกไป และยังต้องต่อสู้ในฐานะจำเลยต่อไปในอนาคตครับนี่คือบาร์อิซึกายะในญี่ปุ่นที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เนื่องจากพวกเขาเสนอบริการตบหน้าให้กับลูกค้าก่อนที่จะเสิร์ฟอาหารครับ นี่คือร้านอิซึกายะที่ตั้งอยู่ในเมืองนาโงยะครับ และร้านนี้มีบริการตบหน้าลูกค้าก่อนเสิร์ฟของว่างโดยพนักงานสาวสวยของร้านครับ และไม่น่าเชื่อว่าจะมีผู้คนมากมายที่อยากจะลองประสบการณ์อันแสนเจ็บปวดนี้ โดยไม่แคร์ว่าพวกเขาจะโดนตบแรงสักแค่ไหน ในช่วงแรกการตบหน้าเกิดขึ้นจากพนักงานสาวเพียงคนเดียวเท่านั้นตามคำขอของลูกค้ารายหนึ่ง แต่เมื่อเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีลูกค้าที่ต้องการถูกตบหน้าเพิ่มมากขึ้นครับ ดังนั้นเจ้าของร้านจึงใช้โอกาสนี้จ้างพนักงานสาวหน้าตาดีมาบริการตบหน้า โดยคิดค่าบริการ หนึ่งร้อย เยนหรือประมาณ ยี่สิบห้า บาทครับ การบริการนี้ได้รับความนิยมอย่างมาก จากรายงานระบุว่ายิ่งพนักงานสาวตบลูกค้าแรงเท่าไหร่ ลูกค้าก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นเท่านั้น และมันทำให้พวกเขาผ่อนคลายมากขึ้นแถมยังรู้สึกขอบคุณพนักงานสาวเหล่านี้อีกด้วย อย่างไรก็ตามเมื่อถึงจุดหนึ่งร้านอิซึกายะก็ตัดสินใจยกเลิกบริการนี้ไป ไม่ชัดเจนว่าร้านอิซึกายะหยุดให้บริการตบตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่เห็นได้ชัดว่ายังมีผู้คนที่สนใจที่จะรับบริการแปลกประหลาดแบบนี้อยู่จริงๆครับ นี่คือวาระนิงเงียวตุ๊กตาฟางของญี่ปุ่นที่เอาไว้สาปแช่งกับคนที่เกลียดครับ วาระนิงเงียวถูกนำมาใช้ในพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์มืด ตุ๊กตาฟางเหล่านี้จะถูกนำมามัดรวมกับเส้นผม หรือบางสิ่งที่ได้มาจากคนที่จะทำการสาปแช่งครับ และจะมีตะปูยาวที่ถูกตอกลงไปบนร่างตุ๊กตาหุ่นฟางเพื่อให้ทะลุลงไปพร้อมกับสิ่งที่ติดอยู่บนตุ๊กตาด้วย การสร้างวาระนิงเงียวเองก็มีกฎเฉพาะบางอย่าง โดยเฉพาะวัตถุดิบที่นำมาทำตุ๊กตาต้องสาปซึ่งหาได้ยาก แต่ในปัจจุบันมีเว็บไซต์เปิดให้บริการขายชุดคำสาปที่ทำเอาไว้ให้ล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งรวมถึงตะปูยาวค้อนหรือแม้แต่คำสาปที่เขียนเอาไว้ล่วงหน้า โดยคุณมีหน้าที่เพียงแค่กรอกชื่อผู้ที่ต้องการสาปแช่งเท่านั้นครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือพิธีกรรมเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายในญี่ปุ่น นั่นแสดงว่าชาวญี่ปุ่นยังมีความเชื่อเรื่องนี้อยู่ไม่น้อยครับ และเมื่อไม่นานนี้มีคนพบวาระหนิ่งเงียว ถูกตอกติดกับต้นไม้บริเวณศาลเจ้าทั้งเจ็ดในเมืองมัตสึโดะ แน่นอนว่าปัจจุบันความเชื่อเกี่ยวกับวาระหนิ่งเงียว อาจน้อยลงไปแต่ก่อนมากเราจึงไม่เห็นปรากฏการณ์เหล่านี้สักเท่าไหร่ ส่วนมากเราจะเห็นตุ๊กตาฟางที่ถูกตอกตะปูลงบนต้นไม้ อยู่ในแค่ภาพยนตร์หรือในการ์ตูนเท่านั้นครับ